การแต่งกายของบัณฑิตวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้
บัณฑิตชายแต่งกายดังนี้ ผม ผมทรงสุภาพ ไม่ยาวเกินต้นคอ ไม่ปิดหน้าด้านซ้าย ห้ามทำสีผมที่ไม่ใช่สีดำหรือน้ำตาลดำธรรมชาติ เสื้อ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ไม่มีลวดลาย ผ่าอกประหลอด กระดุมสีขาว สอดชายเสื้อไว้ในกางเกง ผูกเนคไทสีกรมท่าตามแบบที่วิทยาลัยกำหนด กางเกง กางเกงสีดำหรือกรมท่าขายาวทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย เข็มขัด เข็มขัดสายหนังสีดำ ติดหัวเข็มขัดที่มีเครื่องหมายวิทยาลัย รองเท้า ใช้รองเท้าหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ไม่ติดโลหะ ถุงเท้าสีดำ บัณฑิตหญิงแต่งกายดังนี้ ผม ผมจัดทรงสุภาพ ไม่ปิดหน้าด้านซ้าย ห้ามทำสีผมที่ไม่ใช่สีดำหรือน้ำตาลดำธรรมชาติ ไม่มีเครื่องประดับทุกชนิดที่ผม เสื้อ เสื้อสีขาว เนื้อผ้าหนาพอสมควร ไม่มีลวดลาย คอเชิ้ต แขนสั้น ผ่าออกตลอด ความยาวของเสื้อเลยเอว สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรง ที่คอและแนวสาบติดกระดุมสัญลักษณ์ของวิทยาลัย สี่ เม็ด และติดกระดุมคอ หนึ่ง เม็ด ประดับเข็มเครื่องหมายตราวิทยาลัยตามแบบที่วิทยาลัยกำหนดที่อกเสื้อด้านขวา กระโปรง กระโปรงสีดำหรือสีกรมท่าแบบสุภาพ ไม่มีลวดลาย มีความยาวคลุมเข่า ไม่ยาวเกินชายครุย เข็มขัด เข็มขัดสายหนังสีดำ ติดหัวเข็มขัดที่มีเครื่องหมายวิทยาลัย รองเท้า ใช้รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำแบบเรียบ สุภาพ ปิดปลายเท้า ไม่มีเครื่องประดับและไม่มีลวดลาย ความสูงไม่เกิน สอง นิ้ว
ถุงน่องสีเนื้อที่ไม่มีลวดลาย
ไม่อนุญาตให้บัณฑิตหญิงสวมรองเท้ารูปทรงแบบผู้ชาย
บัณฑิตหญิงมุสลิมแต่งกายดังนี้ ผ้าคลุมผม ผ้าคลุมผมสีดำ ไม่มีลวดลาย สอดชายผ้าคลุมไว้ในเสื้อ เสื้อ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว เนื้อผ้าหนาพอสมควร ไม่มีลวดลาย คอเชิ้ต ผ่าอกตลอด ความยาวของเสื้อเลยเอว สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรง ที่คอและแนวสาบติดกระดุมสัญลักษณ์ของวิทยาลัย สี่ เม็ด และติดกระดุมคอ หนึ่ง เม็ด ประดับเข็มเครื่องหมายตราวิทยาลัยตามแบบที่วิทยาลัยกำหนดที่อกเสื้อด้านขวา กระโปรง กระโปรงสีดำหรือสีกรมท่าแบบสุภาพ ไม่มีลวดลาย ยาวเหนือตาตุ่ม เข็มขัด รองเท้า เช่นเดียวกับบัณฑิตหญิงทั่วไป
การสวมชุดครุยวิทยฐานะ สวมครุยตามที่วิทยาลัยกำหนดดังนี้ ให้แถบสีฮูดด้านหน้าทำมุมพอดีกับแถบสีของเสื้อครุย และม้วนท้ายฮูดด้านหลังออก ติดเข็มวิทยฐานะที่แถบสีทั้งสองข้างของเสื้อครุย ให้อยู่ระดับเดียวกับมุมด้านหน้าของแถบสีฮูด จัดพู่หมวกไว้ด้านหน้าขวา ห่างจากมุมด้านขวาของหมวกประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง